ครับผมอาจารย์ประเสริฐนะครับ อันนี้ก็เป็นโครงงานที่เอาไว้สำหรับควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้าเพื่อหรี่นะครับ ควบคุมเฟสไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นั่นเองนะครับ ตรงนี้นะฮะเห็นไหมครับมี V in ด้วยสามารถที่จะรับค่า input เข้ามาได้ด้วยนะครับ ว่าไฟโวลต์ไฟที่เราใช้เนี่ยกี่โวลต์นะครับ อย่างเช่นตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สองร้อยสิบสี่ สองร้อยสิบห้า โวลต์นะครับ เพราะว่าไฟก็จะมีการกระเพื่อมอะไรประมาณนั้นนะครับ ตรงนี้จะวัด V in ได้ด้วยนะครับก็จะมีหม้อแปลงนะครับ แล้วก็ตัว สำหรับอ่านค่าเอ่อ V โวลต์ voltage input นะครับ เอ ซี นะครับ ซึ่งเราสามารถใช้ TRIAC นะครับ แทน แทนที่จะเป็นไฟบ้านเราก็ใช้ TRIAC ทดสอบได้นะครับ ได้ทั้งหมดนะฮะ รับได้ตั้งแต่ ศูนย์ โวลต์ถึงกระทั่งถึงสาประมาณ สี่ร้อย โวลต์นะครับ เพราะว่าใช้ TRIAC แล้วก็เข้ามาเพื่อจะอ่านค่า voltage นะครับ ไฟ เอ ซี เป็น วี อาร์ เอ็ม เอส ออกมานะครับ ตรงนี้ก็มี TRIAC นะครับ ซึ่งสามารถจะเลือกได้ว่าต้องการหรี่ที่มุมองศาเท่าไหร่เท่าไหร่ หรือว่าโวลต์ที่เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ ในที่นี้ผมลอง trig โวลต์แล้วกันนะครับ ต้องการโวลต์สมมติตอนนี้นะครับ ตอนนี้ไฟอยู่ที่ สองร้อยสิบห้า นะครับโวลต์นะ ผมต้องการ trig ที่ ที่ครึ่งหนึ่งนะครับ สัก สองร้อยสิบห้า ครึ่งหนึ่งก็ประมาณ หนึ่งร้อย โวลต์นะครับ แล้วก็กดเข้าไป หนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับ trig ที่ หนึ่งร้อย โวลต์นะครับ เป็น วี อาร์ เอ็ม เอส นะ อันนี้เป็น วี อาร์ เอ็ม เอส เรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยครับ ปึ๊บ มันก็จะออกนะครับ เห็นไฟสีสีเหลืองไหมฮะ ตรงนี้กระพริบกระพริบกระพริบนะครับ ก็คือไฟเนี่ยมันไป trig TRIAC นะครับ ให้ไฟเนี่ยออกมาที่ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อย วี อาร์ เอ็ม เอส นะครับ ไม่ใช่ peak นะอันนี้เป็นโครงงานที่วัด วี อาร์ เอ็ม เอส เพราะฉะนั้นไม่ใช่ peak นะฮะ สิ่งที่ออกมาเป็น วี อาร์ เอ็ม เอส นะครับ ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ร้อย โวลต์เป๊ะเลยฮะ เท่าเท่าเมื่อกี้เลย หรือว่าจะ trig ที่ angle ก็ได้นะครับ angle อย่างเช่นมุมที่ เก้าสิบ องศา นะครับ มุมที่ เก้าสิบ องศา ตอนนี้ สองร้อยหนึ่ง โวลต์
ครับ อันนี้ก็เป็นโครงงานนะครับ ควบคุม IGBT นะครับสำหรับไปหรี่ไฟหรี่มอเตอร์นะครับ ลักษณะคลื่นนะครับ เป็นรูปไซน์ที่โดน trig องศาต่างๆนะครับ เพื่อที่จะหรี่นะครับ คราวนี้ผมก็จะเอาความรู้ตรงนี้นะครับ มาใช้งานนะครับ โดยที่ตัวหรี่ IGBT ผมก็ทำมาแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นตัวโครงงานสำหรับเรื่องเกี่ยวกับ Impulse นะครับ Impulse คือลักษณะคลื่นแบบนี้ครับ เป็นคลื่นที่เราสามารถเลือกได้ว่าจะ trig องศากี่องศานะครับคลื่นไซน์เข้ามาเนี่ย นะครับ ตรงนี้เห็นเห็นกันอยู่นะครับ ตรงนี้ก็คือ เก้าสิบ องศานั่นเองนะครับ เอ้ยโทษทีครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ครับ ตรงนี้ ที่ เก้าสิบ องศานะครับ เราสามารถ trig ที่องศาใดๆก็ได้ของคลื่นไซน์นะครับ แต่เราลักษณะ impulse เนี่ยคือเอาเฉพาะบางส่วนของคลื่นไซน์มาใช้นะครับ โดยที่ตอนแรกเนี่ย IGBT เนี่ยจะ on เพื่อจะดึงไฟนะครับ ลงให้หายหมด เสร็จแล้วเราก็ off มันซะเพื่อจะได้คลื่นที่เราต้องการในช่วงมุมนั้นๆนะครับ ลักษณะตรงนี้ก็คือ trig impulse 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 นะครับ ต่อเนื่องกันไปทุกๆคลื่นลูกไซน์ตามองศาที่ตั้งนะครับ แล้วก็มุมที่หน่วงนะครับ อันนี้นี่คือฮาร์ดแวร์นะครับที่ผมใช้เป็นตัว ห้าสิบเอ็ด นะครับ ก็ดัดแปลงมาจากโครงงาน นะครับของ ซี เอ็ด นะครับ ทีนี้ก็เป็น IGBT นะครับ IGBT ก็ trig ไฟ สองร้อยสิบ โวลต์เข้าตรงนี้นะครับ trig ไฟนะครับตรงนี้ก็มี buzzer นะครับ แล้วก็สามารถที่จะตั้งได้นะครับอย่างเช่นตัวอย่างนี้ผมตั้งไว้ที่มุม นะครับ ที อาร์ นี่คือมุมที่เราต้องการจะ trig นะครับ ให้ IGBT trig มุม ตั้งไว้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ส่วนมุมนะครับหน่วงคือมุม เก้าสิบ องศานะครับ เพราะฉะนั้นมันจะ trig ที่ สองร้อยสิบ องศานะครับ ไม่ใช่ trig ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ เพราะมีมุมหน่วง เก้าสิบ คราวนี้จะเห็นคำว่า run ก็คือกำลังทำงานอยู่ แล้วก็ status ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ก็คือ มันเป็น status ที่บอกว่ากำลังทำงานอยู่นะครับ ซึ่งเราสามารถเซตได้โดยใช้ keypad นะครับ ตรงนี้ใครสนใจก็ติดต่อผมได้นะครับ ผมอาจารย์ประเสริฐครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์ประเสริฐนะครับ อันนี้ก็เป็นโครงงานที่ใช้สำหรับทำตัว Impulse นะครับ Impulse ก็คือลักษณะแบบนี้นะครับ คลื่นไซน์นะครับ แล้วก็ใช้ IGBT trig นะครับ เอาเฉพาะบางช่วงของคลื่นไซน์นะครับ โดยสามารถเลือกได้ว่าจะเอามุมตรงไหน กี่องศา แล้วก็มุมหน่วงกี่องศานะครับ อันนี้ก็ เป็นตัวที่โรงงานเขาใช้นะครับ เป็นตัวที่โรงงานเขาใช้นะครับ ก็มี keypad เลือกมุมได้นะครับ โดยการป้อนเข้าไปนะครับ อย่างเช่นผมจะป้อนเข้าไปเป็น มุมที่ต้องการนะครับ ก็คือมุมที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ก็กดไป หนึ่ง สอง ศูนย์ นะครับ มุมหน่วงต้องการหน่วงไปอีก เก้าสิบ องศา ก็ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ปึ๊บนะครับ เวลานั้นก็กดปุ่มทำงานนะครับ มันก็จะรันนะครับ มันจะตัดทุกทุกคลื่นลูกทรายหรือว่าจะตัดแค่คลื่นเดียวก็ได้นะครับ แล้วแต่เรานะครับ ผลที่ได้นะครับ ก็คือตัวนี้ไฟกระพริบเห็นไหมครับ ก็หมายความว่าตัวนี้เอาไป trig IGBT นะครับ แล้วเอาไฟเนี่ยนะครับสองร้อยสิบโวลต์นะครับตรงนี้นะครับ มันก็ไปสามารถควบคุมมอเตอร์หรือควบคุมอะไรก็ได้ทดลองอะไรก็ได้นะครับ ในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ ตรง ครับ อันนี้ก็เป็นโครงงานนะครับ ควบคุม IGBT นะครับสำหรับไปหรี่ไฟหรี่มอเตอร์นะครับ ลักษณะคลื่นนะครับ เป็นรูปทรายที่โดน trig องศาต่างๆนะครับ เพื่อที่จะหรี่นะครับ คราวนี้ผมก็จะเอาความรู้ตรงนี้นะครับ มาใช้งานนะครับ โดยที่ตัวหรี่ IGBT ผมก็ทำมาแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นตัวโครงงานสำหรับเรื่องเกี่ยวกับ Impulse นะครับ Impulse คือลักษณะคลื่นแบบนี้ครับ เป็นคลื่นที่เราสามารถเลือกได้ว่าจะ trig องศากี่องศานะครับคลื่นทรายเข้ามาเนี่ย นะครับ ตรงนี้เห็นเห็นกันอยู่นะครับ ตรงนี้ก็คือ เก้าสิบ องศานั่นเองนะครับ เอ้ยโทษทีครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ครับ ตรงนี้ ที่ เก้าสิบ องศานะครับ เราสามารถ trig ที่องศาใดๆก็ได้ของคลื่นทรายนะครับ แต่เราลักษณะ impulse เนี่ยคือเอาเฉพาะบางส่วนของคลื่นทรายมาใช้นะครับ โดยที่ตอนแรกเนี่ย IGBT เนี่ยจะ on เพื่อจะดึงไฟนะครับลงให้หายหมด เสร็จแล้วเราก็ off มันซะเพื่อจะได้คลื่นที่เราต้องการในช่วงมุมนั้นๆนะครับ ลักษณะตรงนี้ก็คือ trig impulse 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 นะครับ ต่อเนื่องกันไปทุกๆคลื่นลูกทรายตามองศาที่ตั้งนะครับ แล้วก็มุมที่หน่วงนะครับ อันนี้นี่คือฮาร์ดแวร์นะครับที่ผมใช้เป็นตัว ห้าสิบเอ็ด นะครับ ก็ดัดแปลงมาจากโครงงานนะครับของ ซี เอ็ด นะครับ ทีนี้ก็เป็น IGBT นะครับ IGBT ก็ trig ไฟ สองร้อยสิบ โวลต์เข้าตรงนี้นะครับ trig ไฟนะครับตรงนี้ก็มี buzzer นะครับ แล้วก็สามารถที่จะตั้งได้นะครับอย่างเช่นตัวอย่างนี้ผมตั้งไว้ที่มุม นะครับ ที อาร์ นี่คือมุมที่เราต้องการจะ trig นะครับ ให้ IGBT trig มุม ตั้งไว้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ส่วนมุมนะครับหน่วงคือมุม เก้าสิบ องศานะครับ เพราะฉะนั้นมันจะ trig ที่ สองร้อยสิบ องศานะครับ ไม่ใช่ trig ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ เพราะมีมุมหน่วง เก้าสิบ คราวนี้จะเห็นคำว่า run ก็คือกำลังทำงานอยู่ แล้วก็ status ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง ก็คือ มันเป็น status ที่บอกว่ากำลังทำงานอยู่นะครับ ซึ่งเราสามารถเซตได้โดยใช้ keypad นะครับ ตรงนี้ใครสนใจก็ติดต่อผมได้นะครับ ผมอาจารย์ประเสริฐครับ